โชคดีมากเลยวันนี้อ่ะโหแบบฟูจินะคะ สวยงาม
お花のお家だの？
อืมโอฮานาโนอุจิไดโอบ้านของดอกไม้ อุ้ย Peter Rabbit มาเลยเด็กดูคาวาอินะ นี่เขาขายเบเกอรี่ข้างในร้านด้วยนะคะ น่ารักจังเลย ร้านเขาทำน่ารักมากเลยนะคะ นี่พอมองออกมาก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกนะคะ เห็นไหมคะ
犬というこそれがあらちたいず
ไม่เดส
駅です。
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูดอกพิงค์มอสสวยงามมากช่วง Golden Week พอดีเลยนะคะก็
ดอกไม้อยู่ตรงนู้น
อยู่ตรงนู้นจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ let's go
มีคนไปแล้ว
ไปแล้ว เห็นไหมไอเด็กไกลๆอ่ะ ดอกสีชมพู pink ๆอ่ะเขาเรียก pink moss สวยไหมคะ สีชมพูเห็นไหมตรงนู้นน่ะนี่ไงตรงนี้ทางเข้าอยู่ตรงนู้นนะคะไอเด็กตอนนี้คนยังไม่ค่อยเยอะนะคะ ถ้าเกิดเป็นช่วงแบบปกตินี่คิดว่าตรงนี้ทั้งสองข้างทางต้องคนเต็มแน่เลยอ่ะเอดิกวิ่งไปแล้วเอดิก welcome to Peter Rabbit English Garden นะคะ เรามาถึงตรงนี้นะข้างหน้ามันมีป้ายต้อนรับด้วยนะเห็นไหมอ้าวไปไหนแล้วเอดิกโดโกยกึจับมือกับกระต่ายใช่ไหมคะอันไหนยืนขึ้นสิมองไม่เห็นหน้าเอดิกเลย กระต่ายน่ารักไหมน่ารักเนาะเอดิกครับไปเข้าไปเลย เข้าไปเลยโอ้เข้าไปแล้วนะคะ ทางเข้านะคะ เข้ามาถึงปุ๊บทางซ้ายเจอกระต่ายเลย
滑り台もあるしね。
そうだねเอริกนี่นี่มิเตมิเตอาโซโกกระต่ายเห็นไหมกระต่ายแม่กระต่ายอยู่นู้นเลยทางซ้ายมือ ไปดูกระต่ายเลยปะนี่เขาปลูกผักปลูกพืชพันธุ์หลายชนิดมากเลยนะคะ ที่เหมือนกับสวนในของ Peter Rabbit ในการ์ตูนเรื่อง Peter Rabbit นะคะ เข้ามาเจอเลย Peter Rabbit กับแม่ของ Peter Rabbit แล้วเขามีรูด้วยเห็นไหมนั่นเป็นบ้านกระต่ายเนี่ยเป็นรู อันนี้ก็มาถึงไอเด็กไม่สนใจไอโก้ไอโก้ไปดูดอกไม้กันนี่นะคะ
ご。
เรามาดูสวนนะน่าเสียดายที่ตอนนี้ต้นไม้หลาย ๆ ต้นเนี่ยคือยังไม่งอกงามนะคะ ถ้าเกิดมีแบบเต็มๆนี่ก็คงจะสวยมากๆเลยอ่ะตรงนู้นนี่เด็กดูใครตก ใครตกปลาอยู่อะคะใครตกปลาอยู่คะเห็นไหมใครอยู่เนี่ย กบหรือเปล่า กบนี่ไงใครดูช้าง
ベビーお邪魔だちだ。
อ่ะโอจามาทักชิฮอนโตดามีลูกออสด้วย
幼稚園にもあるよ。宝幼稚園もあるよね。
อืมที่โรงเรียนในอนุบาลเอริกก็มีเนาะน่ารักจังเลย
あ、お山崎お腹すいたみたいだって。
พิงมอสอยู่นู่นแล้วค่ะสีชมพู จริงๆเมื่อวานฝนตกนะเนี่ย แล้ววันนี้เขาก็บอกฝนตกแต่พอถึงเวลามาจริงๆเนี่ยฝนไม่ตกค่ะทุกคนก็เขียนว่าห้ามเข้านะเอริกเห็นไหม
ทำไมครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปเราไปเหยียบดอกไม้ดอกไม้ก็พังไงคะดอกไม้ก็ไม่สวยไงคะเอริกก็ห้ามเข้านะเข้าใจไหมคะ
ฮะ ก็จะครับ
ไป
เฮ้ยโอ้ฮานาโนจิだの
อืมโอฮานาโนอุจิไดโอบ้านของดอกไม้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวทำไมไม่มีข้าวอ่ะ
ไม่มีข้าวเหรอคะเพราะว่าดอกไม้กินปุ๋ยกินน้ำเป็นอาหารไม่ได้กินข้าวเหมือนพวกเราครับเด็กอยากไปตรงไหนนะคะ
อยากตัวนู้น
เอาแล้วงั้นเราไปกันไหมตรงนู้นโอ้โหเขามีสะพานแล้วก็ มีคล้ายๆโซนให้ถ่ายรูปนะคะ เอริกวิ่งไปละมาเต
お母さんどこに曲がれるの？
อาโซโกอาโซโกวันนี้โชคดีมากนะคะ อากาศดี คนก็ไม่เยอะนะคะ ดูนะ
お、お山もあるよ。
โอยามามัวเลยเหรอ เอริกไปหาประตูเหลืองกันแล้วไปหาประตูเหลืองกัน นี่ photo spot นะคะเขาเขียน เอริกไปถ่ายแม่ไปยืนแล้วไป
อย่างนี้เลยครับเดี๋ยวให้คุณแม่ถ่ายให้ครับ
ไปเลยค่ะไปโชคดีมากเลยวันนี้อ่ะโหแบบฟูจินะคะ สวยงามชี้ไส้โอยามะเอริกเห็นไหมภูเขาสวยไหมคะ เราไปตรงนู้นดีกว่าเนาะตรงนู้นเขามีแบบว่าจุดชมวิวนะคะเทมโบไดนะคะตรงนี้สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ code นะคะ แล้วก็ฟังเสียงบรรยายได้นะคะ อ่า มีเขียน social distance ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่าขึ้นไปดูวิวจากข้างบนกันดีกว่าเนาะ
高すぎちゃった。
高すぎちゃった
うん。
เอริกこっから見ようこっからほらこっから綺麗
そうか。
そうอันนี้ยังบานไม่เต็มที่นะจริงๆถ้าเกิดเรามาช้ากว่านี้นิดนึงนะดอกพิงค์มอสเนี่ยมันก็จะบานเต็มทุ่งเลยนะคะก็จะสวยมากเลยนะตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะจุดถ่ายรูปนะคะที่ยอดฮิตนะคะก็โชคดีมากช่วงนี้คนไม่เยอะเราก็ได้ถ่ายอย่างสบายใจนะคะอ่าอีกโซนหนึ่งนะคะ spot ถ่ายรูปตรงนั้นนะคะที่มีคนถือรูปหัวใจอยู่นะคะเขาก็เน้นถ่ายรูปกันตรงนั้นด้วยนะคะนี่นะคะโซนถ่ายรูปนะคะข้างหลังถ้าอากาศดีก็จะเห็นภูเขาไฟฟูจินะคะแต่ว่าตอนนี้เมฆบังไอดิกจุ๊บจุ๊บคุณแม่สิจุ๊บจุ๊บโอเคอ่ามาถึงแล้วนะคะนี่เป็นร้านขายของที่ระลึกนะคะของที่นี่นะคะก็มีขายของหลายอย่างเลยนะอืมตรงนี้เขาบอกมีชาซากุระให้ชิมด้วยเราไปชิมกันดีกว่าเอริกโอจาโอจานะมุ
お茶ですね。
ありがとうございます
はーい。
เอริก
ちょっと待ってね。
ちょっと待ってね
はい。
ありがとうございますわ
ありがとうございます。
นี่ชาซากุระนะคะอ่ะありがとうございますโอ้อร่อยมากเมื่อกี้เขาให้โมโมโนซากุระนะคะ
あ、お兄さんもしよければこれも飲む。これが桃の
คือร้อน
美味しかった、これ。
โอชิกาตะซากุระ
これ美味しい。
ชอบซากุระเหรอคะชาซากุระอืมอร่อยเนาะ
お茶ですね。
อ่าไปทิ้งตรงนู้นครับเขาบอกให้วางทิ้งตรงนี้ อ่ามีตรงนี้นะคะ เรามาดูของฝากกันดีกว่านะคะ มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นของฝากอันดับหนึ่งของเขาเลยนะคะ เป็นคล้ายๆโมจินะคะ โมจิซากุระนิดนึงนะคะ อันนี้เขาบอกอันดับหนึ่งเลย ราคา หนึ่งพัน เยนเท่านั้น ไอดิไปดูข้างในซิมีอะไรกันบ้างคะ มีอะไรบ้างอ่ะ มีโดรายากิด้วยนะอันนี้
これ欲しいな。
これは後で買おうเอริกอันนี้เป็นมัสคอตโตะนะคะ มัสคอตโตะเป็นคล้ายๆองุ่นนะคะ โอ้ อันนี้ก็น่ารักอ่ะ เป็นแบบว่า white chocolate donut เอริกเห็นแล้วอยากได้แน่นอนเลย นี่ก็มีเป็นอาราโฟโตะนะคะ ขนมที่คนญี่ปุ่นทุกคนรู้จักนะคะ เขาทำเป็นแบบ limited edition ของฟูจิเท่านั้นนะคะ ของภูเขาไฟฟูจิ
อยากได้ดูแลแค่นี้ค่ะ อยาก
เอ
ลองกินอร่อยไหมอันนี้
เอริกถ้าวันนี้คุณแม่ไม่ซื้อไอศครีมให้นะครับ เอายังไงครับ เอาไอศครีมเดี๋ยวเอาอันนี้
อืม
เอาไอศครีมไหม
เอาค่ะ
โอเค งั้นไปวางครับ ไป อะไรนะคะ
คงหิวข้าวหมดแล้ว
ทุกคนหิวข้าวเหรอคะ โอเค งั้นเราไปกินข้าวกันปะ ตรงนู้นนะเขามีร้านอาหารปีเตอร์แรบบิทด้วยนะเอริก
ก็คือ อ่ะดูตรงนี้ต้องการอะไร
โอ้มีอะไรอยู่อะใครอยู่ตรงนู้น
ไม่รู้
มีคน
จะไม่ยอ
เอ้ยเตมิโยเอาตัวเล็กมาปล่อยพลังนะคะ ตัวแสบปล่อยพลังตรงนี้
ไหน
ตรงไปเลยครับ ตรงไปตรงบ้านตรงนู้นเลยครับ ตรงนั้นเป็นร้านอาหาร theme park Peter Rabbit นะคะ มีร้านให้เลือกหลายร้านเลยดิ คุณแม่เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ มีทั้งไอศครีม นิกุมัง ยากิโซบะ ทาโกยากิ คุกกี้ Peter Rabbit Cafe อยู่ฝั่งนู้นนะคะ มาร้านนี้กันดีกว่า มาร้านนี้กันปะกบเปสแตนนะคะ นี่
โอ้
เมนูของเขานะคะ นี้เดี๋ยวเราจะมากินคาราเกะสีดำกันนะคะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะ น่ากินมากๆเลยนะคะ
คุณแม่คะ
ถ้าเป็นคาราเกะธรรมดานะคะ สี่ร้อยห้าสิบเยนนะคะ
คุณแม่คะเฟฟ้าดี
โอเค โอเค เฟรนช์ฟรายเอริขี่เป็ดจะขี่นี่นะคะ ร้านที่เรามากินนะคะกบเปสแตนนะคะ drink and bread to go only นะ ไม่มีที่ให้นั่งกินในร้านนะคะ ก็คือไปนั่งกินข้างนอกได้นะคะ โอ้ มีที่นั่งแล้วไปจองเลยไปจองเลย อ่า ไปจองค่ะ ไปจอง นี่นะคะ เอริกไปนั่งจองที่ให้นะคะ นะแม่ก็รอซื้อไอศครีมกับคาราเกะสีดำอยู่นะคะชอตโตมาเตเนเอริก จองที่ไว้ จองที่ไว้ はいありがとうございますได้มาแล้ว นี่นะคะ เป็น soft cream นะคะ เป็น image รูปภูเขาไฟฟูจิ สังเกตว่าข้างบนจะเป็นสีขาวๆนะคะ แล้วข้างล่างเป็นสีฟ้าเนี่ย เป็น image ของภูเขาไฟฟูจินะคะให้โดโซ
เพียงไฟอ่ะ อาริกาโต
อืมいただきます
いただきます。おいしい。
おいしいね。
お待たせしました。ありがとうございます。
ได้มาแล้วค่ะนี้จะจางได้มาแล้วนะคะ นี่คาราเกะสีดำนะคะ อืม อืม อร่อย
เอ็กก็ลองกินด้วย
เอ้ก็ลองกินด้วยอ่ะ อืม
อืม
อร่อยทั้งสองอย่างเลย ไอศครีมก็รสชาติเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ เหมือนโยเกิร์ตนะ ส่วนอันนี้นะคะ รสชาติก็คือแบบมันกรอบๆนะ ไม่มีความขมเลยนะ ถึงเขาบอกว่ามันจะเป็น เอ่อ มาจากถ่านหินนะคะ รสชาติอร่อยแบบว่าเค็มๆนะคะ สีอะไรรู้ไหม สีดำเลยเห็นไหมดู นี่คาราเกะนะคะ ไก่คาราเกะ ไก่ทอด ไม่ปล่อย กินเสร็จแล้วก็ทิ้งค่ะ มวยดูโกมิ โอเค ต่อไปนะคะ นี่ร้าน Peter Rabbit English Garden Cafe นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ามากินร้านนี้กันนะคะ โอ้ยน่ารักมากเลย
โอเค
กินไหม แนว take out นี้ก็น่ากิน แต่เมื่อกี้เราเพิ่งกินไอศครีมไปอ่ะ อ่ะ เข้าไปดู อุ้ย Peter Rabbit มาเลยเด็กดูคาวาอี้นะ นี่เขาขายเบเกอรี่ข้างในร้านด้วยนะคะ อ๋อ มีเมนูหลายอย่างเลย น่ากินมาก สโคนก็มี เค้กก็มี เค้กก็ดูน่ากินมากเลย นี่นะคะ มีทาร์ต มีเค้ก คนมารอคิวเต็มเลย คิวเต็มนะคะ สรุปเลยอดกินค่ะ คิวเยอะ เอดีคิวแล้วเราก็เลยจะไปกินที่อื่นแทนนะคะ แต่ร้านนี้ค่ะ เราจะกินอีกกุมังนะคะ นี่นะคะ ดาฟรีนะคะ เราต้องทำเองนะคะ นี่ นี่นะคะ ไปทำตรงนี้เองนะคะ เอียงแก้วนะ เอียงแก้ว โอเคนะ จับดีๆ จับดีๆ สองมือ จับสองมือ จับสองมือ อ้าย เอามา โอเค เก่งมากค่ะ
เอาชนแก้วหน่อย
ช้อนแก้วครับ
ไป
อ่ะ ของ ของคุณแม่ไม่มีฟอง ทำไม่เก่ง ไม่มีฟองอ่ะ
ฟองตรงนี้ไม่มี
ไม่มีฟองเลยครับ
ได้ได้ได้
นี่ง่าย ขม โอเค ของคุณแม่นะคะ นี่นะคะ เรียนมาจากเพจไหนกันบ้างคะ
เที่ยวญี่ปุ่น
เขาเครื่องเรื่องญี่ปุ่นค่ะ เพจนี้เพจอะไรคะ
อาคือ
ชีวิตเจแปนค่ะ
ชีวิตเจแปนนะคะ
อาคืออันนี้อันนี้
ฝั่งนี้นะคะ
หนีเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ
หนีเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็พี่แคทโตะค่ะ จากเพจ
โตเกียวแอนด์อาราว
ค่ะ ทุกคนกินกันหมดเลยนะคะ
อร่อยมากค่ะ ทาโกะค่ะ
ทาโกะ อันนี้ยากิโซบะนะคะกินแล้วนะคะ
อันนี้ยากิโซบะ รอสิบนาที
อืม
ซาเปาเหรอ ใช่
อืม นุ่มนิ่ม
เราต้องรอ
เอดิก เอามาแลกดู มีการเอามาแลกด้วย
ถ้าเอริกไม่ทานพี่จะแย่งเอริก
เอดิก ไม่กินให้พี่เขาไหม
โอ้หิวหิวได้กินซาลาเปาแล้ว
เข้าไปในหอคอยแล้วค่ะ เข้าไปเลยเอริกเข้าไปเลย โอ้โห ดูโอ้ มีอะไรอ่ะ ขึ้นไปดูเลยปีเตอร์แรบบิท
ดูที่เขาฉันที่ได้
เออปีเตอร์แรบบิทนะคะ รูปปีเตอร์แรบบิทขึ้นไปข้างบนแล้ว
อาจุกะ
あそこは何だろうね
なんだろう。
อันนี้เป็นลูกของเอ่อกระรอกนะคะ
うん、
อาการิสึ
あと少しだ。もうちょっと。
อ่ะ もうちょっとあともうちょっと
うん、だよ。
もう一回เบนจามินบันนี่
ไป
มีรูปเบนจามินบันนี่ใกล้ถึงข้างบนแล้วดิไปแล้วไป
あともうちょっとだ。
あともうちょっとだขึ้นไปแล้วก็
ใครคนนี้มา
พี่เขามานี่พี่
เอ๋
พี่บุญมา
จ้าเอ๋ ไปเลยเอกไปก่อนเลย
ไปแล้ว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 
ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวพี่ตาม
あともう少しだよ。
เออ
出た。
เออเย้ถึงแล้ว
ね
โอ้
あ
ชิโร่ชิโร่ชิโร่ นี่เห็นไหมเห็นไหม เออหอบ อันนี้ทางลงไอเด็กเยอะ
안녕하세요。
นี่นะคะเราสามารถดูวิวจากด้านบนได้นะคะสวยงามมากเลย โอ้ นี่นะคะตรงนู้นที่เมื่อกี้เรากินขนมกันนะคะ ลงมาเจอร้านขายของที่ระลึกเลยเด็กดูน่ารักจังเลย ร้านเขาทำน่ารักมากเลยนะคะนี่พอมองลงมาก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกนะคะเห็นไหมคะ ขายของ Peter Rabbit เต็มเลยนะคะอ่ะลงไปดูสิ Shop and Gallery อ๋อนี่แกลเลอรี่ของเขาเห็นไหมคะมีเป็นหนังสือนิทานเลยนะคะ เล่าเรื่องราวต่างๆนะคะ นี่นะคะ นิทาน Peter Rabbit โอ้
โอ้ย
すごいねอันนี้คาวาอี้แต่ละจุดแต่ละจุดคือเขาแบบ
ที่ที่ไหนคะ
ที่นี่คือบ้าน Rabbit ค่ะ
อยากเอาตุ๊กตา อยากเอาตุ๊กตาครับ
เอริกมีสไปเดอร์แมนเราไม่ใช่หรอ
ใช่
อ๋อ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็น Peter Rabbit Garden อะไรอ่ะอันนี้ อ๋อ เป็นคุกกี้นะคะ อันนี้เป็นคุกกี้นะคะ
อยากเอาครับ
น่ารักมากเลยโอ้ยกระต่ายเอริกน้องกระต่ายน่ารักจังเลย
อยาก
พวงกุญแจก็น่ารักดูนะคะ
เด็ก อยาก
อืมอันนี้เป็นคุกกี้นะคะ ที่เมื่อกี้บอกนะ คุกกี้ของ Peter Rabbit เป็นของฝากนะคะ สิบแปดชิ้นนะคะ ราคา หกร้อยหกสิบ เยนนะคะ อันนี้ก็น่ารักนะคะ เป็น corn soup cream นะคะ นะ เป็นเอามาให้เป็นชามนะคะ แล้วก็ใส่ทำ corn soup นะคะ ซุปข้าวโพดนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นเซ็ตโอมิยาเกะเหมือนกันนะคะ ของฝากนะคะ หนึ่งพันแปดสิบ เยนนะคะ อันนี้คล้ายๆหนังสือเนี่ย แล้วข้างในจะเป็นคุกกี้นะคะ น่ารักจังเลย ดูเป็นกล่อง อืม早く行こう Peter Rabbit ไหน say hello ดิ hello
ฮัลโหล
hello
เดวิดโตคือเหรอ
What's your name?
เราชื่อแนน
My name is Peter Rabbit ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นที่สวน Shibazakura นะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะมาตาเนวาดใหญ่เลยครับนี่ อ๋อ อันนี้ค่อยๆแบบทีละนิดทีละนิดนะคะ นี่คือสายรุนแรง hardcore อันนี้สายเรียบร้อยนะคะ ของเอริกแล้วอยู่นู่น <laughs> เอริกของเอริกอยู่นู่นไงอันนั้นอะเอริกตื่นเต้นไหมของเอริกอะ
これ
リオちゃんのこれ。
これ
わ、逃げちゃった逃げちゃったเอริกของเอริกอยู่ไหนอะมาละ
ねえねえ見て。
見て見て見てるよสวยมากค่ะของเรียวจัง มีดอกไม้อยู่ในชามด้วยเนาะอ่าจ้าเอริก飲みましょう気をつけてね。